โอเคนะครับผมใช้ Camtasia อัดนะครับโอเคตอนนี้เรามาอยู่กันใน รายการ FFRockkeygamer หน้าเดสก์ท็อปของผมนะครับวันนี้นะครับผมจะมา อะไรดีวะ วันนี้นะครับผมจะมานะมาเล่นเกม เอ้ยไม่มาเล่นดิยังไม่เล่นนะฮะยังโหลดไม่เสร็จเลย ดูว่านายอยู่ไหนวะ ตัวโหลดอยู่ไหนวะสัตว์เอาตัวโหลดถ่ายเลยมึงอ๋ออยู่ข้างใต้ล่างนี่นะครับ เนี่ยเหลืออีก1 ชั่วโมง26 15 นาทีเดี๋ยวจะอัดเทั้งหมดรอแล้วกันนะครับ โอเคนะ ช่วงนี้ว่างมากโอเคเราก็ผมก็เลยมาอัดเล่นๆก็คือจะมาอัด เอา หรืออาชีพมันนะครับโอเคอาชีพที่หนึ่ง เซียนกระบี่ นักรบที่ใช้ กระบี่ สามเล่มเชี่ยวชาญใน เราไม่อ่านอย่างนี้แล้วนะครับ เราจะอ่านกำลังของเรานะครับกำลังเต็มดาวเลยกาย2ว่องไว3ปัญญา1ปราด1นะครับนะ2อาชีพที่2เทพอัศนีก็คือเทพสายฟ้านะฮะ กำลัง2กาย2ว่องไว เอ้ยมึงไวขนาดนั้นเลย โอ้โหกะจะเล่นตัวที่ว่องไวเนี่ย ตัวนี้มันว่องไวยิ่งนัก โอเคเดี๋ยวค่อยไปเลือกในเกมนะครับอาชีพต่อไป พุทธพิฆาตพุทธพิฆาตพุทธพิฆาตเนี่ย จ้าตะกู้เนี่ยเดี๋ยวมันก็มาแล้วสักครู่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 โอ้โหผู้หญิงสวยว่าแต่ผู้ชายนี่แม่งหน้าตาเฮีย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 มากครับ กำลังสามกายเต็มเลยอะว่องไว1ครับปัญญา2ปราด1ที่จริงอาจจะเล่นยมทูตนะแต่ว่องไวมันแค่1เองนะฮะ ไม่รู้ว่าในเกมก็อัพได้หรือเปล่านะครับอ้าว อันนี้เหมือนยมทูตเลยเนี่ย โธ่อะไรวะ โธ่นึกว่ายมทูตเราจะเจ๋งแล้วนะโอ้ที่แท้ยมทูตเรานี่ไม่ไหวเลยนะเนี่ย ครับอ่ะ แล้วก็นักปราชญ์นักปราชญ์ผู้ชายหล่อมากเกาะนะครับผู้หญิงก็โชว์จังนะครับ ปราบ อ้าวเช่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 จอดำนะครับไม่มีอะไรมากครับแกครับ นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องมาบ่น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 เลยบ่นบ่นกันอีกเยอะนะครับ แนะนำมือใหม่เร็วๆนี้พ่อมึงได้หรอครับ เร็วๆนี้อะไรเกมนี้มันออกมา เป็นอะไรแล้วเนี่ยไปดูสับสัตว์แล้วบทสัตว์เลี้ยงมันดีกว่าผมชอบสัตว์เลี้ยงครับ แล้วก็รอดูมันโหลด แงมาต่อกันเลยนะครับเนี่ย ไอ้เนี่ย น่ารักจุงเบง โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้รีบเร็วไหมกูเอ๊ะโอเคครับ เดี๋ยววันนี้ขอดูคลิปก่อนนะนี่ไม่ไหวอะเนี่ยไปครับ